สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อน YouTube ด้วยกันเนาะจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนา สูตรสองตัวรูดแล้วก็สามตัวบนจ้า วันที่สามสิบเดือนห้าหกห้ามาให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้าสำหรับผลสรุปของวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาจ้ากับแนวทางลาวพัฒนาจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้าจอยก็ต้องขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี อย่างแรงเนาะจ้าสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดสูตรรุดไปเนาะจ้าจอยให้สองแปดจ้าผลออกหาสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าหกจ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับวันที่สามสิบจ้ามื้อนี้จะจะให้เด่นอยู่ที่เก้าแล้วก็แปดจ้าเก้าแปดรูดจ้าเก้ามีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกออกไปแล้วเนาะจ้าแปดมีแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกกันจ้ากันจอยให้เก้าเจ็ดเก้าเก้ากันเบิ้ลไว้เนาะจ้าถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลนำไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ้ลเนาะจ้าปล่อยผ่านจ้าแปดสองแปดแปดสามตัวจ้าสามตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจคอยตามเนาะจ้าห้าเก้าหนึ่งหนึ่งแปดสองเก้าแปดหกแปดเก้าห้าตัวเด่นตัวเน้นจ้าเก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดสาม กันเบิ้ลจ้า กันเบิ้ลจอยชอบแปดแปด สามตัวจ้า ห้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดห้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ บางครั้งก็อาจจะเข้ามาก แต่บางครั้งก็อาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าบ่สามารถรับรู้ได้ว่าตัวใดสิเข้าตัวใดสิหลุดจ้า คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้า ขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า